สวัสดีครับ สวัสดีครับแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ สวัสดีทุกๆท่านพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ สวัสดีกันตอนตี 5:30นะครับเช้ามืดแล้วกันนะครับ ปกติไปตี 3นะครับเมื่อวานนี่ ครึ่งขวดนะครับไม่หมดนะครับขวดหนึ่งนะครับปกติสมัยก่อนนี่ขวดหนึ่งไม่พอนะครับ ทุกวันนี้ขวดเดียวก็ไม่หมดนะครับ ก็ดีนะครับในแนวนี้นะครับกินพอ ให้ตัวเองรู้สึกว่าพอนะครับการดื่มของแท็กซี่ไทยนะครับค่อยๆปรับตัวเองแล้วก็ค่อยลดจากเดือนละ32วันดื่มนะครับก็ให้มันเหลืออยู่31วัน29วันทุกวันนี้ก็เดือนละครั้ง หรือไม่เกิน2ครั้งเลยแล้วดื่มก็น้อยลงนะครับนี่คือการลดเหล้าของแท็กซี่ไทยนะครับทำมานี้ก็ หลายปีแล้ว 2-3 ปีแล้วนะครับ <laughs> นะครับนะเอาตัวอย่างที่ดีๆไปใช้นะน้องๆตัวอย่างที่ไม่ดีก็อย่าเอาไปใช้นะครับเพราะว่าผมเคยทำคลิปในแนวด้านลบของแท็กซี่ไทยด้วยแล้วก็ด้านบวกของแท็กซี่ไทยด้วยนะครับอันไหนดีๆก็เอาไปใช้ มีหลายท่านได้โทรเข้ามาพูดคุยอวยพรปีใหม่ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับก็สบายดีนะครับทุกท่านก็เหมือนกันนะครับก็ ปีใหม่แล้วนะครับก็ อันดีๆก็เก็บไว้อันไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับส่วนมากของแท็กซี่ไทยนี่อันไม่ดีก็เยอะเหมือนกันนั่นแหละนะครับก็พยายามทำตัวให้ดีที่สุดนะครับ หลายท่านอยากให้ผมเอาบรรยากาศ นะครับช่วงปีใหม่มาให้ดูหน่อย <coughs> ได้ครับแต่ก็วันนี้จะวิ่งรถ รับงานเหมือนเดิมนะครับไลน์แมนเหมือนเดิมแล้วก็ ช่วงเอาถึงสักประมาณ9 โมงนะเพราะว่า วันนี้แท็กซี่ไทยจะไปทำบุญ <laughs> จะไปทำบุญนะครับก็เลยจะเอาบรรยากาศ เอาสัก หลักๆหมอชิดแล้วกันเนาะหมอชิดสถานีรถไฟแล้วกัน2ที่นี่แหละที่ผู้โดยสารเขาจะไปนะครับ แล้วก็ถนนหนทางว่าตรงนี้บรรยากาศแบบนี้มันจากปกติ กับวันหยุดมันแตกต่างกันไหมถนนกรุงเทพนี่มันจะโล่งขนาดไหนนะครับก็พาไปดูเอาบรรยากาศนะครับสำหรับ พี่ๆน้องๆอยากจะมาขับแท็กซี่แล้ว เอาแท็กซี่ไทยไปเป็นไอดอลในการขับแท็กซี่นะครับเอา แล้วก็มีใจอยากจะมาขับแท็กซี่ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ คนที่ยังตัดสินใจยังคิดอยู่นะครับ ในการว่าขับแท็กซี่นี่มันมีรายได้ยังไงยังไงนะครับแล้วก็ผมก็พูดคำเดิมนั่นแหละว่าถ้าเราไม่สำมะเลเทเมานะครับไม่ว่าจะอาชีพไหนเราก็มีเงินทั้งนั้นแหละนะครับเอาง่ายๆผมพูดเรื่องตรงอย่างนี้แหละนะครับถ้าเข้าไปในวงการ ดื่มสังคมที่ไม่ดี ท่านมีเท่าไหร่ท่านก็หมด มันก็ไม่มีอ่ะเอาง่ายๆนะครับดังนั้นแล้วก็เป็น มันบอกกันไม่ได้เนาะมันอยู่ที่ใจของคนเรานะครับเอาง่ายๆอย่างแท็กซี่ไทยนี่ก็ผ่านมาหมดแล้วนะครับสิงห์เหนือเสือใต้นะครับนักเลง <laughs> ยาบอกยาบ้าอะไรก็ผ่านมาหมดประสบการณ์นั้นนะครับเอามาฝากท่านๆนะครับไม่ดีสักอย่างเลยนะครับ <laughs> ก็อยู่ห้องนะกำลังจะออกไปนะครับ ไปดูบรรยากาศกรุงเทพวันนี้นะครับ วันนี้วันที่31 ธันวานะครับ ปี 12นะครับเดือน 12 ปี 66 อยู่นะยังไม่ถึง 67 67 จะเป็นพรุ่งนี้เขาดาวนะครับอ่ะกินดื่มสนุกสนานพอมาพอควรนะครับก็ขอให้อยู่ในขอบเขตนะครับรักกันแพงกันพี่น้องเอ้ยนะครับอ่ะไปท่านเดี๋ยวมัน จอดใส่ท่อเสียงดังเขาหลับเขานอนอยู่ <laughs> ไปเก็บตกสายเมานะครับ เดี๋ยวออกมาก็เจอเลย ซ้ายมือ แถวหน้าบ้านนี่แหละ สายแห้งนะร้านสายแห้งแถวพระราม 5
สวัสดีพี่
ไปไหนครับ
เรวดี
ผมกดได้งานนะครับส่งผู้โดยสารเสร็จงานขึ้นนะครับ
GOPYRETURN อาจปิดแล้ว
เรื่อง <laughs> เลี่ยงเมืองนนท์นะครับ
ทางใต้ตามซอยรัตนาธิเบศร์ 17 แล้วเลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนซอยรัตนาธิเบศร์ 17
ได้เปล่าวะเนี่ยออกทางไหนเนี่ยออกมุมไหนเนี่ย ให้กลับรถหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหมวะ ผมจะมาออกทางอะไรนะเขาเรียก วัดตโนดเนี่ย ต้องออกไปทางเก่า บางทีเนี่ยต้องจอดรอให้ GPS มันปรับก่อน ประมาณ100 กว่าบาทนั่นแหละท่าน เช้าๆอย่างนี้เนี่ยหาอันนี้ไม่ได้แล้วต้อง เอางานมาช่วยนะครับประมาณ160 บาทนะครับ ห่างผู้โดยสาร3 กิโล ยังไม่รู้หรอกว่าผู้โดยสารไปไหนจิ้มก่อนไม่งั้
เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนซอยรัตนาธิเบศร์ 17
นไม่ทันเขานะครับ ไปท่านไปรับผู้โดยสารกัน
อีก 200 เมตร
เที่ยว
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยรัตนาธิเบศร์ 17 ซอยเรวดี 60
เรวดีเที่ยวนั้นน่ะ ผมได้100นะมิเตอร์ขึ้น103 บาท ผู้โดยสารขอลด3 บาท <laughs> ขนาดว่าออกเช้าๆจะไม่เจอสายเมา
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยรัตนาธิเบศร์ 17 ซอยเรวดี 60
ยังมาเจอสายเมาอีก เอาไม่ว่ากันนะครับนั่นแหละเขาเรียกสายแห้งนะครับร้านแถวนั้นแหละเลี้ยวมาหน้าบ้านผมนั่นแหละผมพักอยู่แถวนั้นแหละครับและเลี้ยวมาก็เจอร้านเหล้าเลยนะครับ ได้100ดีกว่า ว่าจะไม่ออกมาแล้วแหละนะครับลืมไปว่า FC
อีก 500 เมตร เลี้ยวซ้ายหลังสี่แยก VR Service ทางด้านซ้าย ไปยังถนนเรวดี
FC อยากได้บรรยากาศช่วงปีใหม่ ผมก็ไม่ได้เติมแก๊สนะตอนนี้วิ่งไปแล้ว เกือบ500โลแล้ว490กิโลนะครับเพราะว่ารถถัง58ลิตรเนี่ยแก๊สเนี่ย ถ้ารถไม่ติดเพราะว่าเมื่อวานนี้ไปพัทยามามันไม่ติดมันวิ่ง ก็น่าจะวิ่งได้อยู่ประมาณ550กิโลหมดถังนะครับแต่ถ้าวิ่งเป็นวันปกติวันทำงานทำการเนี่ย ก็จะอยู่ในเรทประมาณ500กิโลหมดนะครับ500กิโลหมดแต่ถ้าออกต่างจังหวัดยาวๆเลยอย่างเช่นกลับบ้าน เนี่ยอย่างผมวิ่งกลับบ้านอย่างเงี้ย ก็วิ่งได้ประมาณ670กิโลหมดถังนะครับเติมไปเต็มถังก็850บาท เย็ดแล้วก็เขย่าด้วยนะครับถ้าไม่เขย่าก็อยู่ประมาณ830บาทนะครับในเกณฑ์นี้ไปท่านเดี๋ยวรีบๆเดี๋ยวผู้โดยสารแคนเซิลเราอีก4นาที ผู้โดยสารเดินลงมาแล้วนะครับใช่หรือเปล่า ไลน์แมนใช่ไหมพี่
ที่เรียกไปดอนเมืองนะ
ครับผมครับผม ไปดอนเมืองนะครับ ครับ
ใช่ไหมโอเค
นู่นเนาะ หน้านู่นเนาะ
ได้ครับ
คนเรานี่แปลกนะชอบเข้า แรกๆ รับได้
ได้ครับ กระเป๋า
โอเคครับเดินทางปลอดภัย189โชคดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับ เรียบร้อย189ค่าเรียก20เท่าไหร่209บาทนะครับ รับจากเรวดีมาสนามบินดอนเมืองนะครับนี่แหละบรรยากาศ สนามบินดอนเมืองช่วงเช้าๆนะครับผมก็ถือว่ามันโอเคนะมันประมาณว่าไม่แออัดนะครับไม่แออัดนะครับโอ้ยมาก็ปวดท้องอีกแล้วเนาะ เฮ้ย นี่แหละมันเป็นอะไรกับท้องกับไส้เนี่ยถ้าดื่มอย่างนี้ละผมเนี่ย เข้าห้องน้ำทั้งวันอะ ระบบ เอาตรงๆระบบขับถ่ายมัน สับสน <laughs> ถ้าเดิมน่ะ กินดิบบ้างกินอันนี้บ้างนะมาเลยพรุ่งนี้เนี่ยนะครับก็ยังดีนะครับ สนามบินเนี่ยมันจะมีห้องน้ำให้เข้านะครับ ส่วนมากคนไม่รู้นี่ก็วิ่งเข้าปั๊มเลยแหละ มันสนามห้องน้ำเนี่ยมันจะอยู่แถวๆไอ้ จุดจอดลานจอดแท็กซี่นะท่านนะเราต้องออกเลนนี้นะถ้าขึ้นข้างบนนี่ลงไม่ได้นะ เราต้องออกเลนนี้ ออกเลนนี้ก็ยิงตรงไปเลยไปลานแท็กซี่ที่เขาจะวิ่งมาเข้ามารับผู้โดยสารเนี่ยสำหรับแท็กซี่สนามบินเนี่ยมันจะเป็นช่องเห็นไหมท่านกรวยทางซ้ายวิ่งสวนมาได้นะครับสำหรับแท็กซี่ถ้าเราจะเข้าห้องน้ำเราต้องลงข้างล่างนะครับเพราะว่าห้องน้ำจะอยู่ตรงโน้นมุมที่ตรงไปโน่นนะครับไปท่านเข้าห้องน้ำห้องท่าก่อนแล้วก็จะไปเอาแก๊สที่ปตท.หลักสี่นะครับปั๊มแก๊สมีอยู่ตรงนั้นนะครับ ปั๊มนี้เขามี NGV ด้วยนะท่านปตท.หลักสี่ โอ้ยคือเป็นข่าวใน TikTok แต่นอกปั๊มเจ้า <laughs> คนเติมบ่มีมีแต่ <laughs> ไม่ใช่รถเติมไม่มีมีแต่คนไอ้รอเติมนะครับ มาดูกันนะครับผมวิ่งรถไปเนี่ย520กิโลนะท่าน มาดูว่าผมจะเติมไปเท่าไหร่นะครับ อันนี้ ถังนี้นะวิ่งเมื่อวานเนี่ยในลักษณะที่รถไม่ติดนะท่าน ไม่ได้แออัดไม่ได้จอแจนะครับก็คือว่าวิ่งล้อหมุนอย่างเดียวประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวมาดูว่าเติมเท่าไหร่นะครับ520กิโลนะครับ เห็นไหมท่านรถแท็กซี่ EV เขาจอดเติมแก๊สกันอยู่ นั่นๆหน้ามือคันขาวอะนะครับ เติมไป750 บาทนะครับวิ่งรถไป520กิโลเติมไป750 บาทก็ไม่ถึง2 บาทนะครับเกือบถึงนะครับแต่ถ้ารถติดเนี่ยเอาถึงแน่นอนถึงแน่นอนนะครับถ้ารถติดเนี่ย <laughs> ใช่ไหมใช่ผมลบเมื่อกี้520กิโลนะครับ กิโลละบาทกว่านะครับนี่แหละถ้ารถไม่ติดนะครับท่านเดี๋ยวผมจะพาท่านไป ดักรอผู้โดยสารแถวจุดจอดผมนั่นแหละ วิภาวดี64นะครับแถวนั้นมันจะมีคอนโดอยู่ในซอยนะครับเขาเรียกอะไรนะ พลัมคอนโดนะครับเนี่ยถนนวิภาวดีนะท่านช่วงเช้าวันที่31นะครับเป็นวิภาวดีขาเข้านะ ขาออกอยู่ฝั่งโน้นก็รถโล่งๆอยู่นะท่านเส้นวิภานะครับก็ถือว่าเงียบแล้วนะเริ่มเงียบแล้วนะ31เนี่ย แล้วพอวันที่1เนี่ยมันจะเป็นแบบไหนผมก็คิดว่ามันน่าจะคนเข้าหรือเปล่านะครับเพราะว่าเขาหยุดน้อยอ่ะวันที่2เขาก็ทำงานกันแล้วนะครับ ใช้ในการเดินทางนี่ก็วันหนึ่งแล้ว2 วันแล้วนะครับถึงบ้านก็ได้นอนอยู่วันเดียวถ้าเป็นผมเนี่ย ก็ยังว่าเนาะเราทำงาน บริษัท โรงงานอย่างเงี้ยหยุดพร้อมกันนะครับ นี่แหละอาชีพแท็กซี่ที่ผมว่าเนี่ยเราสบายอย่างนี้แล้วเราไม่ต้องไปกลับพร้อมเขานะครับเรา กลับหลังเขาก็ได้นะครับเขามาอย่างที่ไทยนี่ไม่เคยนะพร้อมเพื่อนนี่ไม่มีหรอกนะครับให้เพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมอาชีพเนี่ยกลับก่อนหรือบางคนก็จะกลับอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็น่าจะต่อภาษีพรบเสร็จนู่นแหละค่อยจะกลับจะเป็นเดือนกุมภามั้งนะครับ ดูใบ ดูใบมิเตอร์แล้วนะครับน่าจะเป็นกุมภานะครับ แต่รอบนี้เนี่ย ผมจะลอกฟิล์มออกเพราะฟิล์มด้านหลังของผมเอามาติดเนี่ย มันไม่สวยนะครับ <laughs> มันยังไงล่ะมันติดไม่สวยติดเองนะครับ นี่จอดกี่คันวะเนี่ย1 คัน 2 คันเนี่ยจอดรถแบบเนี้ยเนี่ยกักเพื่อนร่วมไว้เนี่ยไม่สนละเข้าหน้าเลยเนี่ย มาดิ <laughs> อ่ะ ไม่จอดดีกว่าผมลืมไปว่าผมจะไปเอาบรรยากาศหมอชิดมาฝากท่านๆนะครับออกดีกว่า เข้าหมอชิดนะครับ เข้าไปดูหมอชิดดีกว่าเผื่อ ผู้โดยสารนะครับ อยากเห็นบรรยากาศหรือพี่ๆน้องๆที่อยู่ต่างจังหวัด อยากเห็นบรรยากาศหมอชิดว่าญาติพี่น้องฉันมาหมอชิดตรงนี้เหรอที่โดนหลอกประมาณนั้นนะครับ <laughs> บางคนเนี่ยจริงๆนะคนต่างจังหวัดเนี่ยบางคนเนี่ยไม่เคยเข้ามาในกรุงเทพแล้วไม่รู้จักหมอชิดอยู่ตรงไหนด้วยนะครับนี่แหละนะครับผมก็เลยได้มีโอกาสเนี่ยจะวิ่งไป ถ่ายเอาหมอชิดแล้วก็ตรงนี้คือที่ไหนตัวรถตู้นี่จอดตรงไหนนะครับเอาประมาณนั้นนะท่านนะเอาหมอชิดเป็นหลักเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าหมอชิดเนี่ยมัน อีสานเหนือกลางตกออกใต้นะครับ นี่แหละเส้นวิภาวดีนะท่านเด้อเนี่ยเช้าๆเนี่ยแบบนี้แหละท่าน วันหยุดก็จะในแนวนี้แหละนะครับ เดี๋ยวชะลอสะพานลอยนี่ก่อนดูคนว่า มีใครลากกระเป๋าข้ามสะพานลอยมาไหมนะครับถ้าลากกระเป๋าสะพานลอยมาให้คิดเลยว่าเขาจะไปแท็กซี่ เดี๋ยวชะลอดูก่อน อ่ะ เรามาเอานครชัยแอร์ก่อนนะครับเพราะว่านครชัยแอร์เนี่ยไหนๆมันก็เป็นทางผ่านอยู่แล้วนะครับแล้วพามาดูนครชัยแอร์ก่อน ทางผ่านไปหมอชิด ดูดิผู้โดยสารสายมือนะครับนครชัยแอร์ คนก็ปกตินะเหมือนวันปกตินะครับซ้ายมือเนี่ย คนก็ปกติก็เยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่รอรถเยอะอยู่นะครับ ไปก็เยอะมาก็แยะนะครับ ซ้ายมือนครชัยแอร์นะครับ โอ้หัวหน้าเนี่ยขึ้นมาแต่ไสเนาะคือนอน เป็นแต่เมื่อยเมาว่านั่น <laughs> นครชัยแอร์นะครับก็ปกตินะครับปกติแบบนี้นะครับก็ถือว่าคน ไม่เยอะครับ คนไม่เยอะ ไปหมอชิดกัน เป็นยังไงแล้วเนาะความฮัก เป็นยังไงแล้วเนาะความฮัก เป็นจังไดแล้วเนาะหมอชิดเป็นจังไดแล้วเนาะหมอชิด จะจอดรถนี่เดินไปสะพานลอยรีวิวให้ท่านได้ดูชัดๆดีกว่าไหม จอดกลัวตำรวจมาล็อกล้อเนี่ย หาว่าเราไปเดินไปเอาผู้โดยสารงั้นอย่างนี้เองไม่ใช่นะ มันไม่ใช่นะ มันไม่ใช่นะ ทางซ้ายนะท่านนะผู้โดยสารเนี่ยจะเป็นผู้โดยสารฝั่งรถตู้รถตู้จะอยู่ฝั่งซ้ายมือผมนี่แหละตรงป้ายฟ้าๆนะแท็กซี่ก็จอดนะครับเป็นรถตู้นะท่านนะ พิจิตรพิษณุโลกอะไรบ้างนี่แหละจะไปฝั่งท่านนั้นเยอะๆนะครับ นครราชสีมา ชุมแสงโคราชอย่างเงี้ยนะครับซ้ายมือนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะยูเทิร์นกลับรถไปฝั่งนู้นฝั่งหน้าหมอชิดนะครับ ผมว่าผู้โดยสารเนี่ย ถ้าผมคำนวณนะ ออกจากหมอชิตในหน้าประมาณวันที่ 27 28 29นะเยอะนะครับ 30 เมื่อคืนนี่ก็ น้อยๆอยู่ถามลุงห้องข้างๆแกวิ่งรถที่ประจำที่นครชัยแอร์นะ ไปลูกพี่ คนน่ะจะผู้โดยสารออก27 28 29 29 3 28 29เยอะนะครับ กับ30เมื่อวานเนี่ยก็ ปรับปลายนะครับ นะผมยูเทิร์นมาแล้วนะครับ หมอชิตนี่มันตั้งแต่โควิดมาแล้วมันเหมือนหมอชิตร้างเลยเนาะ เหมือนที่เขาว่ากันเนี่ย บันไดเลื่อนก็ใช้ไม่ได้ แต่ไหนแต่ไรแล้ว เอาพามาแล้วเด้อมาดูแล้วเนี่ย ขับไป โอ้คือดวงดีแต่เนาะเพิ่นเนี่ย ตรงนี้มาจอดสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะสะพานลอยเนี่ย ไม่รู้มาซื้อไว้ตอนไหนห่าเนี่ยให้ขอพูดหน่อย จอดแล้วมองหน้าเรานะ เนี่ยซ้ายมือนี่แหละครับพามาดูเดี๋ยว <coughs> โอ้ยขออภัยท่านคันคอ ไม่ได้ถอนบ่ จอดรถได้ไหมเนี่ย โดดย่าง ปานสื่อมองจอดรถไว้ได้ยังเนี่ยหัวหน้าเอ้ย ผู้โดยสารขึ้นลงรถแท็กซี่ก็ ลงรถเมล์รถทัวร์จะไปแท็กซี่ก็อย่างที่ผมเคยทำคลิปไว้นะท่านนะให้ก็ ระวังด้วยท่านมิจฉาชีพนะครับในคราบแท็กซี่นะครับ ผมก็ไม่ได้ว่าแท็กซี่ ไม่ดีนะท่านคนดีๆก็เยอะนะครับคน ไม่ดีก็แยะนะครับมาในคราบแท็กซี่ อะไรก็แท็กซี่เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับคำว่าแท็กซี่นะครับคนดีๆเขาก็มีเยอะแยะนะครับผมว่าผมมาจอดตรงนี้เดินไปได้ไหมวะ เข้าไปดู อันนี้ข้างล่างนะครับข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเดินไปข้างในด้วย มาไหนๆก็มาแล้วนะครับ มาเข้ามาดูดิ ชั้นล่างนี่จะเป็นสาย เหนือ สายเหนือสายตะวันออก คนก็ไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะนะครับ อันนี้ข้างล่างนะครับ สายเหนือ สายตะวันออก ภาคกลางนะครับ ถ้าข้างบนนะ ถ้าเดินเข้าไปข้างบนนะ จะเป็นสายอีสาน สายอีสานนะ อ่ะ เอาบรรยากาศมาฝากท่านๆ นะครับ ถ้าเดินออกไปทะลุทางนู้นจะเป็นชานชาลา บขส. เกียจเดิน นะ โอเคเนาะ กำลังขึ้นรถออกมานะครับ อยู่หมอชิตนี่แหละ งานขึ้นหมอชิตนะครับ งานขึ้นหมอชิต อยู่ด้านหลังหมอชิต โอ้ย กำลังจะไปรีวิวด้านหลังพอดีเลย มันจะไม่เข้าทางแท้ ผู้โดยสารบอกว่าอยู่ด้านหลังหมอชิต ผู้โดยสาร ผมมองเลยว่าผู้โดยสารคนนี้เนี่ย อาจจะโดนด้านหลังหมอชิต
เลี้ยวซ้าย
เดี๋ยว ขอ ข้าจะโม้ เดี๋ยวเขาชนท้ายเอา <coughs> นะ โทรมาแล้ว ครับผม
ครับ น้ารับงานหรือเปล่าครับ
รับครับพี่ อยู่ด้านหลังใช่ไหมพี่
มันเป็นส่งของเนี่ย คนบ่ได้ไป แต่ว่าไอ้เบิ่งราคาแล้วมันสุดปวด เดี๋ยวให้พิเศษเพิ่มสักหน่อยดอก
อ๋อ ให้พิเศษนำพร้อมบ่
ครับ เดี๋ยวให้พิเศษ
พี่
มันเป็นงานส่งของนะ
อ๋อ ส่งของบ่
ครับ
พี่อยู่ตรงช่วงไหนเนี่ย ผมอยู่ตรงเนี่ย กำลังสิเลี้ยวเข้าไปด้านหลังเนี่ย
อยู่อัน เห็นว่าเลยทางเข้าไอ้รถ บขส. มา ลานจอดพักรถทัวร์ไหม
เห็นครับ
ปะยางอะ
พี่อยู่ร้านปะยางบ่
ครับ ไอ้เรียกว่าขนส่งอะนะ
เดี๋ยวเด้อ ผมเอาจังซี่เนี่ย ผมเลี้ยวมาตรงเข้าด้านหลังเลยเนี่ย
นั่นแหละ เลยทางเข้ารถ บขส. มา เบิ่งอัน มันสิมีลานจอดพักรถทัวร์ สิมีพวกไอ้รถอุดรจอดอยู่นะ เกิดใจจอดอยู่นะ ลานจอดพักรถทัวร์
เห็นอยู่ครับ
เออ ขับเข้ามาในลานนี่เลยแล้วก็ขับเข้ามามองข้างหน้า เบิ่งห้องแถวมีป้ายแบบนี้
มุ่งหน้าทางเหนือ
ขับมาโซนป้ายนั่นแล้วก็
อีก 500 เมตร เลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะพี่
ขับเข้ามาลาน
เดี๋ยวนะ มันสิเป็นโค้ง โค้งบังคับซ้ายเนาะ
ครับ โค้งบังคับซ้าย บ่แสดงว่าหน้าเขาทางที่ว่าเลยทางออก แม่นบ่
เดี๋ยวเด้อ ผม
ทางออก บขส.
เดี๋ยวผมเลี้ยวเข้ามา เดี๋ยวเลี้ยวเข้ามา ยังบ่ทันได้ฮอดทางรถทัวร์เข้าเด้อ ยังบ่ทันได้ฮอดทางรถทัวร์เข้าครับ ของเฮานี่ตรง
ว่าคิวแท็กซี่นะ เขาคิวแท็กซี่บาท
ผมเลี้ยวมาแล้ว พอเลี้ยวมาปั๊บ มันสิมี
ศาลพระพรหมบ่ ข้างหน้าทางเข้า
ซ้ายๆ มันจะเป็นปั๊มแก๊สเก่าแม่นบ่ ทางซ้ายนี่มันเป็นปั๊มแก๊สเก่า
นั่นแหละนะ แต่ถ้าหน้าเลยปั๊มแก๊สเก่ามา แล้วก็เบื้องซ้ายมือครับ
จะเขียนว่าเฮีย
ทางเข้าก็เป็นศาลพระพรหมนั่นแหละ
เฮียอ้วม เฮียอ้วม
ปลาย่าง
เฮียอ้วมขนส่งนี่บ่ครับ
เออ แม่นครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าไปบ่ ผมเลี้ยวเข้าไปแล้วครับ
เข้ามาแล้ว เออ ครับ เข้ามาตรงมาเบิ่งป้ายข้างหน้า เห็นป้ายเป๊ปซี่สนุกเกอร์บ่ อยู่ทางห้องแถว
เห็นครับ
ไปที่นี่ก็เลี้ยวซ้าย เออ เลี้ยวซ้ายเข้ามาร้านที่สองเลย เลี้ยวซ้ายเข้ามาร้านที่สอง ไปที่นี่ก็เบิ่งขวามือมีรถทัวร์สีแดงคันเดียวเลยจอดอยู่ สีแดงฟ้า เดี๋ยวผม
ครับ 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 ในแนวส่งของนะครับ มีพิเศษให้ผมว่า
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
น่าจะเป็นไก่หรือเปล่า รถทัวร์สีแดงจอด มาดูกันนะครับ ว่าเขาจะให้ทิปยังไงนะครับ ที่จริงนะส่งของอ่ะ ผมจะพูดอยู่แล้วว่ามันต้องมีค่าฝาก อะไรวะ ผมนี่ก็เสียรถทัวร์เก่านะเนี่ย ผมนะพูดตรงๆ 8 ล้อค้ำนะ สแกนเนีย เออ โนคัท 410 ของแท้ เอาสีแดง โนคัท 410 โอ้ นี่แหละ มาเจอบรรยากาศเก่าๆ เสือกับรถทัวร์เก่า พอส่งรถเสร็จก็ล้างรถเบรกรถมา จิบเบียร์ ด้านหลังก็จะเป็นวงไฮโล ว่ากันไปนะครับ ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่าวะเนี่ย ผมว่าแล้ว หน้าลอยเลยนะท่าน ทั้งผักดอง ของดองอ่ะ ให้มา 200 นะ จะพูดให้ฟัง กูนึกว่าสอยต้นเขาหากินหัวมือดังตึงแบบนึง นะ จะพูดให้ฟัง ถอยรถก่อน เปิดกระจกแล้วกัน เหม็น ให้มา200ดูเขาข้างหลัง โปงท้ายเต็มโปงท้ายเต็มหน้าลอยเลย ให้ไปส่งของแบบนี้เนี่ยไปราชปรารภจากหมอชิตจากหมอชิตไปเนี่ย ถ้ากดมิเตอร์ไปนะประมาณ100นะท่านประมาณ100ค่าเรียกก็ประมาณ20 บาทประมาณ120 บาท ให้มา200ให้มา200ผมมองว่าไม่คุ้มนะครับ ที่จริงเนี่ยในเรทแบบนี้ต้อง300นะครับต้อง300นะครับ นี่แหละ แอป LINE MAN แต่เขาก็ได้โทรมาถามเราแล้วแหละว่าเขามีของอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ แต่ผมเนี่ยก็เลยเอาบรรยากาศมาฝากพี่ๆน้องๆเฉยๆหรอกก็อยากลองนี่แหละ เอาประสบการณ์มาใช้เหมือนกันนะครับขอเบอร์ส่วนตัวไว้ด้วยนะ เผื่อคราวหน้ามีงานให้บอก ครับก็ว่ากันไปเราก็ให้เขาไปนะครับ มันเป็นอาชีพของเราอยู่แล้วนะครับ ถ้ามันโอเคเราก็เอาถ้ามันไม่โอเคก็ไม่เอาก็แค่นั้นแหละนะครับนะ อันนี้ไลน์แมน200หน้าลอยเต็มท้ายไม่คุ้มบอกเลยว่าไม่คุ้ม กดมิเตอร์ไปก็120ครับนะจะพาไปดูตรงหลังหมอชิต ใช่หมดเลยนะท่านใช่หมดเลยที่จอดอยู่เนี่ยใช่หมดเลยนะครับรถจอดซ้ายขวานี่ใช่หมดเลยเนี่ยถือของมาเนี่ยโดนแล้วไอ้แว่นเนี่ย <laughs> ไอ้แว่นนี่โดนแล้วนะครับอ่ะผมจะพาท่านมาดูแล้วผมจะวนออกนะท่านนะ คนที่เขารู้ก็จะไปมิเตอร์ไหมคะ ใช่หมดเลยนะทางซ้ายเนี่ย ผมปิดไฟว่างนะท่านนะผมปิดไฟว่างผมมาท่านมาเอาบรรยากาศมาดูนะครับ นะหลังหมอชิตท่านผู้โดยสารท่านมาท่านระวังด้วยนะครับอย่ามาเป็นอันขาด 80% หรือว่า 90% เป็น รถแท็กซี่เหมาหมดนะครับเป็นรถเหมาหมดนะครับไม่ทำไมไม่ไปลูกพี่นะ อันนี้เป็นหลังหมอชิตนะครับพยายามให้ไปขึ้นรถ ช่องแท็กซี่เขามีไว้ให้บริการนะท่านนะ ครับ โอ้ยกลับรถก่อนนะ ตรงนี้มัน พาท่านไปดูแล้วด้านหน้าถ้าออกไปเนี่ยมันจะเป็นด้านหน้าเหมือนเดิม ผมพาท่านมาเอาบรรยากาศเฉยๆหรอกแล้วมาดูเฉยๆหรอกว่าผู้โดยสารเนี่ยมาตรงไหนต้องควร เอ้ยมีคนโทรมานะท่านขอออกก่อน เป็นผู้โดยสารโทรมาแล้วก็ จะให้ผมไปรับที่แถวบางเขน ไปส่งที่บางแสนมาถามราคา ผมบอก2 ทุ่ม 2 ทุ่มทีนี้ผมบอกว่าผมไม่ใช่ผมจะเมาแล้วเลย ทีนี้ เขาก็ถามราคาก่อนว่าเท่าไหร่ ผมก็บอกเขาไปว่าประมาณ 1,200 ประมาณ 1,200แกบอกว่าถ้ามารับผมตอน2 ทุ่มเนี่ย ผมให้พี่เลย 1,500ผมให้พี่เลย 1,500นะครับ <laughs> เอาไงดีใจหนึ่งก็อยากเข้าดาวใจหนึ่งก็ อยากกินเหล้า <laughs> โอ้ย ผมก็เลยบอกว่าอีก 10 นาทีเดี๋ยวผมโทรหานะครับ นั่นแหละก็ เอาสำหรับคลิปนี้เอาเป็นในแนวนี้นะท่านนะบรรยากาศแล้วก็ ส่งของเขาเสร็จ แล้วก็ผมก็จะ ไปทำบุญนะครับ ไปทำบุญแล้วก็ จะไปหรือไม่ไปเนี่ย ผมก็จะโทรหาเขาเพราะว่าผมบอกเขาว่าอีก 10 นาทีผมให้คำตอบนะครับ ไปไม่ไปก็บอกเขานะครับ บอกเขาไปว่า1,200เขาให้เลยถ้ามารับผมวันนี้ผมให้1,500นะครับ อ่ะค่อยว่ากันนะครับนี่ผม คนเราบางทีมันก็อยาก แฮปปี้อ่ะอยากกินอยากดื่มเหมือนกันนั่นแหละมันวันที่31เนาะ2 ทุ่มถ้าไปถึงบางแสนก็ประมาณรถไม่ติดเนี่ยก็ประมาณ3 ทุ่มกลับมาห้องก็จะประมาณ4 ทุ่มนะครับ โอเคตามนั้นนะท่านนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันไปไม่ไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดไว้แค่นี้นะครับ ฝากพี่ๆน้องๆผู้โดยสารนะครับ ที่ได้ดูคลิปอะไรที่ผมบอกไปเตือนผู้โดยสารนั่นแหละด้วยว่ามาตรงนี้มันยังไงนะครับถนนหนทางนะครับ ก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ อ่ะต่อท้ายคลิปอีกนิดนะครับ ตกลงผมไปนะครับ 2 ทุ่มครึ่งนะครับ รับงานนะครับ ผมคิดว่ามันแป๊บเดียวรถไม่ติดไปกลับ2 ชั่วโมงแล้วกันตีเลย จวด104 106 104 106นะครับ กลับมาถึงห้องก็ประมาณ4 ทุ่มเมา แล้วพรุ่งนี้หยุดนะครับ เดี๋ยวเอาบรรยากาศบางแสนมาฝากพี่ๆน้องๆ อาจจะเป็นคลิปสั้นหรือว่าคลิปยาวนะครับ โอเคครับ <laughs> ต่อแค่นี้แหละ